สวยมากเลยค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ ช่วง หน้าใบไม้ร่วงนะคะ ช่วงหน้าโอเทิมนะคะ ก็ยังมีดอกไม้สวยๆนะคะ เพื่อนๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ดอกนี้เขาจะออกช้านิดนึงนะคะ จะออกมาช้านิดนึงเราก็เลยยังได้ชม ปกติดอกไม้อื่นๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะเขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ จะทิ้งใบหมดแล้วนะคะ ใบเหลืองหมดแล้วนะคะ แต่ดอกนี้ยังยังสวยอยู่ค่ะ นกก็เยอะนะคะ ตรงนี้ กระรอกก็เยอะแต่พี่ภาจับไม่จับภาพไม่ทันนะคะ พี่ภาก็เห็นเขาวิ่งรอบๆเราอยู่นะคะ แต่จับภาพไม่ทันค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เอาแค่เท่าที่เราเอาได้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นพงเขาก็หามาปลูกทิ้งเอาไว้นะคะ อันนี้ในเป็น เป็นสวนสาธารณะนะคะ แต่ที่พี่ภาติดใจที่สุดคือดอกนี่ค่ะ สีชมพูสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ภาจะมาเก็บเอาดอกแห้งแล้วเดี๋ยวดอกเขาแห้งพี่ภาจะเก็บเอาไปโปรยไว้ที่บ้านเราเพื่อนๆมองดูรอบๆนะคะ มองดูรอบๆนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ ดอกไม้ใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สีสีนู้นก็ใกล้จะร่วงแล้วนะคะ นั่นเมโพนะคะ เมโพจะไปก่อนเพื่อนนะคะ เมโพกับคองเกิดนะคะ จะไปก่อนเพื่อน กลับมาดูดอกไม้สวยๆกันอีกเนาะ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้